สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีพับเหรียญโปรยทานดอกดาวล้อมเดือนค่ะ วันนี้นะคะใช้ริบบิ้นนะคะ สีโอรสสองเส้นสีขาวสองเส้นค่ะ เป็นริบบิ้นเบอร์สองจำนวนสี่เส้นนะคะ ความยาวอยู่ที่เส้นละยี่สิบแปดเซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเรียงทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ แล้ววัดลงไปให้ได้ความยาวอยู่ที่แปดเซนติเมตรครึ่งค่ะ จากตรงนี้ถึงตรงรอยที่พับนะคะแปดเซนติเมตรครึ่งค่ะ วางลงไปค่ะ จับตรงรอยพับค่ะ เส้นที่หนึ่งเป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาเป็นเส้นที่สองเอามาคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นต่อมาคือเส้นที่สามค่ะ จับตรงรอยพับค่ะ เอามาคล้องเส้นที่สองค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่สี่ค่ะ จับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมา ดึงเส้นริบบิ้นเส้นสุดท้ายให้กว้างๆค่ะ กางออก รวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางด้านซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางด้านขวาค่ะ บีบกดลงไปค่ะที่มุมนะคะ หลังจากนั้นให้พลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางด้านซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางด้านขวาค่ะ บีบกดลงไปที่มุมให้กระชับค่ะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้านมาค่ะ เริ่มจากเส้นสีโอรสเป็นเส้นแรก ให้เราพับปลายริบบิ้นกลับมาค่ะ หลังจากนั้นให้บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีโอรส ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาคือเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เราพับปลายริบบิ้นกลับลงมานะคะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ หลังจากนั้นให้ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาก็คือเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ ต่อมาคือเส้นนี้ค่ะ พับเส้นริบบิ้นกลับมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้ายเราดึงออกมานะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมา เริ่มจากเส้นสีขาวเป็นเส้นแรกค่ะ พาดเฉียงขึ้นไปค่ะ ต่อมา เส้นที่สองก็คือเส้นสีโอรสค่ะ พาดทับเส้นที่หนึ่งไปค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่สามพาดทับเส้นที่สองค่ะ หนึ่ง สอง สามนะคะ เส้นที่สี่เนี่ยเราจับลงมาด้านล่างแบบนี้เลยนะคะ มีทั้งหมดสามเส้นเราจะทำเส้นที่สามเป็นเส้นแรก สองเส้นนี้หลบมาค่ะ เส้นริบบิ้นเส้นสีขาวที่เราทำชี้ขึ้นไปด้านบน ให้เรานำปลายริบบิ้นพับกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่างค่ะ ดึงออกมาค่ะ นี่ค่ะ ได้หนึ่งเส้นแล้วนะคะ ต่อมาเป็นเส้นที่สอง ก็คือเส้นสีโอรสค่ะ เส้นที่อยู่ด้านบนสุด เอาสองเส้นนี้หลบมานะคะ เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบนค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมานะคะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่าง ดึงออกมาค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นที่สามค่ะ เส้นริบบิ้นเส้นสีขาว เอาสี นี่ค่ะ เอาสีโอรสหลบมาด้านล่างค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้ขึ้นด้านบน ให้พับกลับลงมา บิดไปทางขวา สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกนี่ค่ะ ต่อมาเส้นสุดท้ายค่ะ เส้นที่สี่ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไป เราพับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ค่อยๆดึงทีละเส้นนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราพลิกกลับด้าน ริบบิ้นที่อยู่ด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นที่อยู่ทางขวามือสอดมาทางด้านซ้ายค่ะ ริบบิ้นที่อยู่ข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางด้านขวาค่ะ เสร็จแล้วบีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ชื่นชอบ ตัดให้ครบทั้งสี่เส้น ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ